สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็มาพบกับหญิงนะคะ หญิงมิตซูสิทธิผลลำลูกกาคลองสี่นะคะ เช่นเคยค่ะ ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้หญิงก็จะมารีวิวสี่ประตูเหมือนเดิม รุ่นนี้กำลังขายดีฮอตฮิตมากเลย รุ่นไททัน จี ที นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสามพัน สำหรับคันนี้นะคะ ก็จะแต่งเต็มพิเศษนิดนึง ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะที่ขาดไม่ได้ ตัวอักษรเลย ตัวอักษรไททันสปอร์ตนะคะ รถคันนี้สีส้ม หญิงจะติดสีดำให้ลูกค้านะคะ ถ้าเป็นสีอื่นก็ดูว่าตัดสีอะไรกันบ้าง ก็ตามมาด้วย เดิมๆเนี่ยมันจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ของหญิงเนี่ยจะติดให้สีดำนะคะ ดำเลยนะคะ ส่วนคิ้ว คิ้วตรงนี้ก็จะให้สีดำเหมือนกัน ของเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีโครเมียมนะคะ เนี่ย เนี่ยติดให้เลยครอบสีดำนะคะ ตัดกับสีส้มสวยมากนะคะ แล้วก็วันนี้เลยชุดแต่งสเกิร์ตเนี่ย อยู่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้คือไฟ แอล อี ดี นะลูกค้า จะติดพร้อมไฟหน้านะ สตาร์ทรถก็จะติดเลยนะคะ มาดูด้านข้างนะคะว่ามีอะไรต่อ ก็คือตัวนี้ซุ้มล้อ ซุ้มล้อบังโคลนนั่นเอง ซุ้มล้อบังโคลนกระดุมนะคะ ตัวนี้ฮิตเหมือนกัน ตอนนี้กระบะไททันเราขาดไม่ได้เลย และที่เห็นแวบๆเนี่ย โห เจ้าใหญ่เลยนะ คันนี้ ล้อแม็กลายนี้นะคะ ลูกค้าชอบแบบนี้นะ หญิงก็หาให้นะ มอนสเตอร์นะคะ ตัวนี้ ก็ขอบสิบแปด แล้วก็ล้อ แล้วก็ยางเท่านี้เลยนะ ใครลูกค้าคนไหนชอบลายอื่นก็ลองดูได้นะคะ หญิงหาให้ได้เลยค่ะ คันนี้หญิงติดสติกเกอร์ให้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ สติกเกอร์ไททัน ตรงนี้ก็จะเป็นไททัน ตรงนี้จะเป็น mitsubishi มอเตอร์ด้วยนะ อันนี้เขาเรียกว่า ลายสาดโคลนเนาะ กำลังนิยมเลย ลายสาดโคลน สาดมาตั้งแต่ประตูหน้าเลยนะ ยันท้ายกระบะเลยนะ ลูกค้า นี่ สาดมานี่เลย เนี้ยบสวยมากอยากให้ดูใกล้ๆ สีดำกับสีส้มนะ ตัดกันดีมากเลยตรงนี้ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ย ก็จะไม่ได้ติดสติกเกอร์นะคะ จะมี กล้องมองหลังให้นะคะ พร้อมกับกระบะ liner นะคะ มีให้ทุกคันไม่ต้องห่วง ภายใน อยากรู้ว่าอาจจะอยากรู้ว่าเป็นเกียร์ธรรมดาหรือออโต้นะคะ ภายในจะเป็นเกียร์ออโต้นะ รุ่นนี้มีให้ครบเลยค่ะ กล้องรอบคัน หน้าจอสัมผัส ทัชสกรีน แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ เบาะหนัง พวงมาลัยสี่ก้าน ปรับได้ สี่ทิศทางนะคะ ด้านหลังของเราจะไม่เหมือนใครนะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถเอนหลังได้ทำให้คน นั่งข้างหลังเนี่ย นั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ไททันสี่ประตูยกสูงรุ่นนี้อยู่ แล้วก็อยากแต่งแบบนี้จัดเต็มก็ทักมาหาหญิงได้เลยค่ะ สามารถจัดเต็มให้แบบนี้ ใครสนใจก็โทรมาด้านล่างได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สี่ สี่ เก้า ห้า สาม เบอร์หญิงเองค่ะ แอดไลน์มาได้เลย วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ